วันนี้ค่ะเราจะไป คาเฟ่ของคุณแม่พี่แจบอมกันค่ะ เราจะมีการทำเซอร์ไพรส์นิดนึงในการแวะ ตอนนี้เช้ามากเลยอะนัดกับน้องมินซอไว้ 9:30 แม่นางก็รออยู่ข้างล่างแล้วบอกว่า ขอสวยนิดนึงนะ จะไปเจอแม่ของพี่แจบอมเขาเนี่ยดูดีน้อยอะไรน้อยก็ตามคำเรียกร้องไงทุกคนก็เรียกร้องว่ามาถึงที่นี่ทั้งทีเนี่ยทำไมไม่ลองไปคาเฟ่ของพี่แจบอมบ้างล่ะจริงๆแล้วนะอยากไปตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะเพียงแต่ว่าเปิดดูในแบบ Google Map อะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันยังไม่เปิดมีคิดในใจว่าเขาจะเปิดไหมนะในอนาคตนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ปรากฏว่าเขาเปิดวันนี้วันแรกจ้ะแล้วฉันก็จะไปวันนี้วันแรกเลย เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะฉันไปของตาก่อนจ้ะเขาบอกว่าการไปคาเฟ่คุณแม่พี่แจบอมมันไม่ใช่ใกล้ๆนะจะต้องนั่ง รถไฟหรือว่ารถเมล์หรืออะไรเงี้ยไปออกจากเมืองไปในประมาณชั่วโมงกว่าๆเหมือนกันนะต้องสู้ป่ะวะ อุ้ย 9:30แล้วไป เดี๋ยวเราลงไปเจอน้องมินซอข้างล่างดีกว่าไป เราเขียนจดหมายหาพี่แจบอมถึงไหนแล้วกินอิ่มนอนหลับ อยากให้ ทุกวันสบายกายสบายใจด้วยชุดเครื่องนอน เดี๋ยวหาว่าไปไทยอินให้เขา มันควรจะจบด้วยอะไรสวยๆอะ
꽃길만 걸었으면 좋겠어
แปลว่า
ขอให้เดินทางไปแบบในกลีบดอกไม้คือจะเป็นเหมือน feel เหมือนแบบว่าขอให้ประสบความสำเร็จ
ได้เลย เขียนมา ขอให้เดินทางไปในกลีบดอกไม้ ดอกไม้อะไรอะต้องบอกไหม
ไม่ตอบ
โอเคเขียนจดหมายแล้วนะลายมือก็ เหมือนภาษาโรมันไปหน่อยจ้ะ แล้วก็เขียนผิดด้านด้วยจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะฉันฝากไอจีฉันไปจ้าเผื่อเขามาส่องไอจีฉันเนาะ เผื่อเขามาส่อง story ฉันจ้า มินซอ มินซอเป็นอากาเซ่ไทยที่เรียนอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะซึ่งก็เป็นคนที่ช่วยเราเขียนจดหมายให้พี่เจบีเมื่อกี้นี้ข้อความข้างในเนี่ยมันซึ้งกินใจมากๆก่อนที่เราจะไปร้านของคุณแม่ของพี่เจบีนะคะเราจะมีการทำเซอร์ไพรส์นิดนึงในการแวะเอาของไปให้พี่เจบีเราซื้อนี่ต้องให้ดูด้านนี้ ด้านนี้อุบาทเพราะว่ากินขนมแล้วเลอะ อย่าโกรธกันแล้วกันโอเคไหมแต่ของข้างในมันน่ารักมากตอนนี้มันกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วใช่ป่ะ
ใช่มัน
ซื้อเสื้อหนาวให้เป็นไง มันจะเข้าหน้าร้อนแล้วแต่เฟิร์นซื้อเสื้อหนาวให้น่ารักไหม
ก็ฮิต
คนเรามันต้องแบบทำไงก็ได้ให้โลกจำซื้อเสื้อหนาวนะคะสีส้มสะท้อนแสงสวยงามอันนี้ใช่ไหมคะไปให้พี่แจบอมนะคะก็ไม่รู้ว่าพี่แจบอมจะใส่หรือเปล่า แต่ถ้าพี่แจบอมใส่ก็อยากให้ทุกคนเป็นสักขีพยานให้ด้วยนะคะ
มุกสักขีพยาธิต้องแก้ว่าเป็นสักขีพยานเย้ย
ว่า
เดี๋ยวเราเป็นพยานให้ด้วย
พี่เฟิร์นเป็นคน ของพี่เฟิร์นนะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ Higher Music ใช่ไหมคะแล้วก็เอาของไปฝากไว้แล้วเราก็จะไปคาเฟ่ของแม่พี่แจบอมกัน
ใช่
โอ้ถึงแล้ว Higher Music Higher Music อะถึงแล้ว ชั้น3นี่ ฝากไว้ตรงนี้แล้วนะเธอเหมือนแก๊ปฟู้ดมาฝากของไว้หน้าคอนโดฉันเลยจ้า แบบนี้เลยจ้าฝากไว้ที่หน้ายามนะจ้าอย่างนี้เลยจ้า จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภารกิจแรก Mission Complete แต่จะ complete กว่านี้ถ้าเขาใส่เสื้อสีส้มแขนยาวนี่คือ
อยากแคปให้เลย
แคปเลยนะต้องแคปเลยนะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถไฟไปร้านคาเฟ่ของแม่ของพี่เจบีนะคะซึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ
ชั่วโมง20 นาที
เกือบชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นไป
ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาจากรถไฟฟ้าสถานีที่ชื่อว่า
ทำทรงค่ะ
ซัมซุงนะคะไม่ใช่ iPhone นะซัมซุงเลือกให้ดี
<laughs>
เรากำลังจะรอรถเมล์นะคะคือขึ้นสถานีตรงนี้นะ ทางออกที่8แล้วก็มารอที่ป้ายรถเมล์อันนี้ได้เลยนะคะซึ่งเราจะรอป้ายรถเมล์เบอร์
37
037เหรอ
ใช่
037นะคะนั่งไปประมาณ20นาที
แล้วก็ต้องเดินเข้าไปอีก
แล้วต้องเดินเข้าไปอีกโอ้ยกลับตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้หัวใจเราอยู่ตรงนั้น ยังไงเราก็ต้องไปไหว้
เราต้องไปไหว้แม่สับ
เราต้องเข้าหา
ทางแม่
ทางคุณแม่ก่อน และนี่ก็เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่เราได้นั่งรถเมล์เราได้นั่งรถเมล์ในเหมือนในซีรีส์เกาหลีนะจ๊ะ
แต่ไม่มีพระเอก
แต่ไม่มีพระเอก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาแม่พระเอกก่อน พระเอกค่อยว่า ไม่ได้ธรรมดาเลยแม่ ไม่ได้ใกล้ๆด้วย แม่บอกว่าไม่ต้องมาบ่อยเพราะว่ามันไกลใช่ป่ะ
เชื่อแล้ว
เฮ้ยจะถึงแล้ว ถึงแล้วจ้าน้องปูดเหมือนกันนะ จะอยู่ซ้ายมือข้างหน้า เปิด อุ๊ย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  เธอถึงแล้วจ้า วู้
พาพี่เฟิร์นมาแล้วฮะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นน่ากินมากโยเกิร์ตน่ากินมาก
เดี๋ยวมารีวิวเลย
มารีวิวค่ะ มาแล้วแล้ววันนี้เราสั่งกาแฟไปแล้วก็ มินซอสั่งโยเกิร์ตแล้วเราก็สั่งมีสโคนโยเกิร์ตด้วยบลูเบอร์รี่น่ากินมากแล้วนี่อะไรกราโนล่าหรอ
ใช่แม่แถมให้
อุ๊ย มันดีมาก มันดีไม่ไหวแล้วว่า มาชิมกันดีกว่าเราสั่งมามีโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ แล้วก็สโคนเป็นบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตนะคะ อร่อยมากเลยใช่ไหม
อร่อยพี่เฟิร์นกินยัง
ยัง ชิมหน่อยนะ
กินเลย
โยเกิร์ตแบบเป็นไม่ใช่เป็นเหลวๆอ่ะเป็นแบบแน่นๆอ่ะ
อร่อย
ไม่ได้อวยนะ
อร่อยจริง
อร่อยมากจริงๆไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดอะไรเลยในใจอ่ะ ไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดีเราเป็นคนนั่นอยู่แล้วแต่มันอร่อยไปทุกอย่างเลยจริงๆกาแฟนี่มันก็แบบชงมาได้แบบ ไม่รู้ใครชงเนี่ยชงแล้วแบบมันได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
แม่ชง
แม่ตัวเองชงยังไม่อร่อยเท่านี้เลยนะเนี่ย แม่ชงกาแฟอยู่ที่คนลงๆอ่ะ แม่แฟนชงอร่อยกว่าจ้ะ ได้จ้ะ ลูกค้ามาที่ร้านเยอะทำไงดีทำตัวไม่ถูกปิดร้านแม่งเลย
จริงเหรอ
แม่พี่ กราโนล่าก็อร่อย ที่มีคน pre-order ไปใช่ปะ กาแฟดีมากชอบมาก โชคดีที่เรามากันช่วงนี้คนก็ไม่ได้เยอะมากถ้าเรามากันช่วงเย็นๆบ่ายๆก็น่าจะ
เยอะ
เยอะเพราะนี่คนก็เริ่มมาแล้วถามว่าการเดินทางลำบากไหม ไม่หรอ
ไม่
ก็ไกลอยู่ก็มา
ไกลอยู่แต่มันสะดวก
มันก็ไม่ได้มายากร้านนี้เขาเปิดนานยัง
เปิดมากต่อปี2000เท่าไหร่ไม่แน่ใจมันก็ปิดปรับปรุงไป แล้วก็เพิ่งมาเปิดวันนี้วันแรก แล้วเราก็มาประเดิมเลย
โยเกิร์ตอร่อยมากแต่ซื้อกลับบ้านด้วย
มีโยเกิร์ตพร้อมดื่มแล้วก็น่าจะเป็นพวกท็อปปิ้งทบโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยใน สั่งได้
แล้วก็ถ้าใครมาวันนี้เขาจะมีแถมตัวนี้ด้วยเป็นคล้ายๆโปสการ์ดปะ มี4สี
ใช่
เขียวแดงเหลืองแล้วก็น้ำเงิน น่ารักมากเลยอะ
เขียวแบบตะโกนอ่ะ
ฟ้าก็ตะโกน แดงก็ตะโกนตะโกนทุกสีอะ คือเป็นแม่สีเลยไม่ได้มีความแบบพัดเทลเลยนะคือแบบ
ไม่แต่ว่าร้านอะพาเทลเวอร์เลยนะพาเทลจ๋า
ร้านน่ารักมากร้านน่ารักมาก เราก็เกรงใจออมม่ากับ อาปาจี้ไม่กล้าถ่ายอะไรเยอะแล้วก็พยายามจะเก็บบรรยากาศร้านมาให้ดู ถ้าโชคดีก็อาจจะได้รูปคู่กับออมม่า เชื่อว่าอากาเซ่ไทยกำลังเป็นกำลังใจให้อยู่ ไม่ได้
แม่น่าจะทำเองทุกอย่าง
ไม่ดูทรงแล้วอะ บอกแม่ดิ แม่อยากได้ลูกสะใภ้เป็นรองมาสเตอร์เชฟ
เฮ้ยพี่เฟิร์นก็ชอบทำขนมนี่
อยากได้
แม่อยากได้คนช่วย
ลูกมือเป็นรอง
ทำขนมเพิ่มไหม
ตำแหน่งคือ
มาสเตอร์เชฟ
อันดับ2รองมาสเตอร์เชฟ
เฮ้ยคุยให้ได้นะ
ถามว่าเอามาทำไมเกะกะ ขออนุญาตดื่มด่ำกับขนมนะคะแล้วเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้ถ่ายรูปก็เดี๋ยวค่อยดูกัน ตอนแรกแบบโอ้ร้าน แม่พี่เจบีไม่มีข้าวกินด้วยจะไหวไหม
กินเลยดีนะ
ให้สโคนมาเท่านี้ ปกติอะสโคนอะเท่านี้ที่เราเคยกินอะสโคนร้านแม่พี่เจบี เท่านี้
ใหญ่กว่ากำปั้นพี่เฟิร์นอีกมั้ง
เท่านี้
จริง
เนี่ย นึกว่าครัวซอง ใหญ่มาก แล้วก็ไม่แพง โยเกิร์ตอันนี้เท่าไหร่นะ
เจ็ด
7,000 วอน
ใช่
กาแฟ 5,000 วอน
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวเนี้ย 8,000 วอนเธอ ไม่เท่าไหร่เองเบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ย3อย่างที่ซื้อมาเนี่ยค่าเสียหายก็ประมาณ 20,000 วอนประมาณ5ตัวเนี้ย
500กว่าบาท
หน้ามันกลมๆหน้ามันกลมๆมาก หน้าคือใจประมาณเลยอะ แล้วแบบ ดูดิ
cover 같이 밥도 같이 편의점 앞에서 라면도 같이 먹고
아, 대범이랑?
아유 그 언니랑
아, 둘이, 아, 둘이. 여기 언니 태국 연예인이래.
이분.
어, 사인 받아. 사인 받아.
แปลสิ
พ่อบอกว่าให้มาขอลายเซ็น
เขาจะเอาไปทำไงลายเซ็นรู้จักยังไม่รู้จักเลย เล่าสิเล่าสิมินซอเล่าสิ
พ่อเดินมา ถามว่าอร่อยไหม ก็บอกว่าอร่อยมากแล้วก็เลยแนะนำพี่เฟิร์นให้พ่อรู้จักว่า
เออ
เป็นดาราอยู่ที่ไทยนะ
แล้วพ่อก็เลยแนะนำโต๊ะอื่นเลย
พ่อก็เลยแนะนำให้คือโต๊ะอื่นบอกว่าให้มาขอลายเซ็นสิพี่คนเนี้ยพี่สาวคนเนี้ยเป็นดาราอยู่ที่ไทยนะ แล้วพ่อบอกว่าเอองั้นฉันก็ต้องให้ของขวัญสินี่ช็อกช็อกเลย ช็อกเลย
นอกจากนี้นะคะหลังร้านอันนี้คือทางไปห้องน้ำหลังร้านก็จะมีโซนแบบว่า เป็น outdoor เป็นโซน outdoor แบบนี้นะคะ ก็ มีโต๊ะมีอะไรมีเก้าอี้ แล้วก็เป็น outdoor นี่มีเปิดข้างบนแบบนี้ แล้วก็มีห้องน้ำ เป็นยังไงบ้างสำหรับทริปนี้
หนูอะ รู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้แต่พี่เฟิร์นอะเป็นยังไง
เราก็เกรงใจในการที่จะบันทึกภาพแม่มาอะไรอย่างนี้แต่ว่าโอ้โห
ใช่
moment คือเยอะมาก
เยอะมาก
คือแม่มานั่งคุยด้วยเลยอะนี่ใจยังฟูอยู่เลยนะเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนว่าพอไปถึงร้านใช่ไหมมินซอก็คือแนะนำบอกว่าพี่เฟิร์นอะเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงอยู่ที่ประเทศไทยที่เป็นแบบว่าเป็นอากาเซ่ไทยที่ชื่นชอบพี่แจบอม
ๆใช่
แม่ก็แบบว่าโอ้ยินดีพ่อคือยังไง
แม่บอกว่า พ่อบอกว่า
พ่อคือเดินไปแนะนำทุกโต๊ะ
เดินไปแนะนำให้ทุกโต๊ะว่าพี่เฟิร์นนะเป็นนักแสดงอยู่ที่ประเทศไทยนะเนี่ยให้ไปขอลายเซ็นซีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งพ่อ เดินแนะนำมากกว่าลูกชายตัวเองค่ะ
ใช่
ทั้งที่ลูกชายตัวเองนี่คือโด่งดังมากแต่ว่าเดินแนะนำว่านี่มาเป็นนี่นะน่ารักมาก
แนะนำพี่เฟิร์น
แล้วแม่ก็โอ้โหคุยกันเยอะมากเลยเนาะ
แล้วพี่ซอก็บอกว่าพี่เฟิร์นอ่ะครอบครัวพี่เฟิร์นก็คือครอบครัวลุงลงใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเปิดร้านอาหารที่ไทยแม่ก็บอกว่าร้านอาหารนะเจอโควิดแบบเนี้ยก็ต้องแบบลำบากมากแน่ๆต้องปิดแน่อะไรเงี้ยมีซอก็เลยบอกว่าใช่ก็เลยแบบมีปิดไปพักนึงแต่แม่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่า
ใช่ ต้องปิด มีโอกาส
มีโอกาสได้ไปประเทศไทยอย่างเงี้ยแม่จะไปที่ร้านคอลุงลง
มันเลิศ
ไม่เกินจริง
แม่ถึงกับจดชื่อร้าน
จดชื่อร้าน จดชื่อจังหวัดแล้วก็
จดชื่อจังหวัด
จดชื่อพี่เฟิร์นไปด้วย
แล้วแม่จำชื่อได้แล้วนะ แม่เรียกพัสกรพัสกร <laughs> ขนลุก ขนลุกไปหมด
แม่เห็นรูปที่พี่เฟิร์นใส่ชุดเชฟใช่ไหม
อ๋อแม่เอารูปที่บอกแม่ว่าเป็นมาสเตอร์เชฟ
ใช่เป็นรอง MasterChef บอกแม่ไปว่าอยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยแม่บอกโอ้สุดยอดมากเลยอะไรเงี้ย
อุ๊ย
แล้วก็แม่บอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะคุยให้พี่เจบอมฟังว่าพี่เฟิร์นอะเป็นดาราที่ไทยแล้วมาที่ร้านแม่อะไรเงี้ย ไม่เกินจริง
พี่เจบอมมาแล้วพี่เจบอมมาแล้ว พี่แจบอมขับรถเข้าไปแล้ว คือแบบมันคุยกันนานจริงๆเนอะแล้วคุยกันเยอะแบบคุยกันแบบเราก็ถามแม่แล้วแม่ก็น่ารักมากคือแบบ
นานมาก
ก็ชวนเราคุยทั้งที่ แม่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง เราก็พูดเกาหลีไม่ค่อยเก่ง
ใช่ ใช่
ก็จะต้องมีมินซอเนี่ยคอยแปลคอยแบบว่าเป็นล่ามให้โหแต่เกรงใจมากเลยนะแต่แม่แล้วแม่ก็แม่น่ารักมากแบบอธิบายไม่ถูกอะว่าน่ารักน่ารักไปอะ
แม่น่ารัก เรามาถึงเกือบเกือบเที่ยงนี่บ่ายสองจะบ่ายสามแล้วเพิ่งกลับ
ใช่ เราใช้เวลาอยู่กันตอนแรกพี่กะว่าจะนั่งประมาณไม่เกินชั่วโมงอะคิดในใจว่าเพราะว่า
แป๊บเดียว
มี plan ว่าจะต้องไปตัดผมในเมือง plan ฉันหายหมดแล้วจ้ะ
เพราะว่ามินซอบอกพี่เฟิร์นแล้วบอกว่าแม่ชวนคุยเก่งนะเตรียมเรื่องมาคุยกับแม่หรือยังพี่เฟิร์น
plan ฉันล่มหมดแล้วจ้ะ นอกจากเราสองคนนะ
คนอื่น
คนอื่นที่เขามาที่ร้านคือแม่ก็ต้อนรับดีมากแบบเราเป็นคนจำคนได้เนอะมินซอเดินเข้าร้านแม่เรียกชื่อเลย
จำได้หมด อ้าวมินซอก็มาเหรอ
เธอวันนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอพี่จาบอมอยู่แล้วคือตั้งใจจะมาร้านอยู่แล้วอยากมาถ่ายแบบ vlog เก็บไว้ให้ดูทุกคนให้กาเซ่ดูเผื่อแบบใครจะมาตามลงตามรอยอย่างนี้ก็สามารถมาได้มันอาจจะไกลจากตัวเมืองสักหน่อยแต่มันไม่ได้มาลำบากก็มาอุดหนุนคุณแม่ได้แม่เปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
11 โมงถึง3 ทุ่ม
3 วันนะแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วร้านเนี่ย เพิ่งจะ renovate ใหม่ด้วยสวย
ใช่สวยมากแล้วคุณพ่อเป็นคนออกแบบเองทุกอย่าง
แต่พี่แจบอมบอกว่าอะไรนะ
สีเหลืองเหรอ
<laughs> คือเคาน์เตอร์ที่ร้านอ่ะมันเป็นสีเหลืองแต่มันเป็นเหลืองอ่อนๆแบบก็น่ารักอ่ะเราชอบกันอ่ะเราชอบกันอะแต่พี่แจบอมแม่บอกว่าพี่แจบอมบอกว่า
เหลืองพาสเทลอ่ะ สีเหลืองเหรอ
โอ้ย อ๋อ
โนรันเซก
อะไรนะ
โนรันเซก
โนนอนแซกอ๋อโนนอนแซกอ๋อนึกออกเลยอะที่แม่พูดอะแม่เลียนแบบพี่แจบอมอะ มันมีอีกอะเนาะจริงๆแล้วอะ
มันมีอีกแต่ว่าบางเรื่องมันก็พูดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความลับที่
อุ๊ย
คุณแม่แล้วก็ เขาฝากไว้
โอ๊ย ฉันพูดอะไรออกมาเนี่ยฮะ
มันเป็นความลับจริงๆ
เธออย่ามาเธอเดี๋ยวคนมาถางปากฉันนะฉันก็เป็นคนแบบว่าหลุดอะไรง่ายๆได้อยู่
ไม่ได้พี่เฟิร์นห้ามถ้าพี่เฟิร์นพูดไปอ่ะหนูอ่ะโดนแม่ฆ่าตายแน่
โอเคความลับฉันมันจะไม่หลุดออกมาจากปากฉันแน่นอนฉันจะอมความลับไว้แต่ความลับทำให้ยิ้มไม่หุบเลย ความลับนี่ทำให้แบบยิ้มไม่หุบเลยจริงๆ
มีความสุขอ่ะ
พอแล้วพอแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
ไม่พูดดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับ ที่พักกันแล้วนะคะก็ขอบคุณมินซอมากๆนะวันนี้ถ้าไม่ได้มินซอพี่คงแย่แน่ๆเลยแล้วก็มินซอก็คือเป็นคนที่กินเค้กคนเดียวชิ้นเดียวหมดด้วยเก่งมาก ชาลันต้า ชาลันต้าไหม
ชาเรตตา
ชาเลต้าคือเก่งมากสาวน้อย 100 โลไม่เกินจริง
100 โลไม่เกิน
คือตอนแรกอะสโคนมันใหญ่มากใช่ไหม แล้วเนี่ยกินแล้วเหลือไว้หน่อยนึงก็คือมันไม่ไหวแล้วแม่เดินมาแล้วบอกว่า
แม่เดินมา ทำไมกินไม่หมด
พัสกรก็จะต้องแดกให้หมด <laughs> ทั้งที่มันไม่ไหวแล้วสักพักพ่อบอกว่าจะกลับแล้วหรอมีคนเอาเค้กมาให้อ่ะเดี๋ยวขึ้น insert รูปเค้กให้ดู มีคนเอาเค้กมาเพราะว่าวันนี้เป็นวันเปิดร้าน
ใช่
พ่อบอกว่าเดี๋ยวก่อนไป
เพิ่งไปกินเค้กก่อนค่อยไป
กินเค้กก่อนแล้วตัดมาชิ้นก็คือชิ้นใหญ่ๆเลย
ใช่
พัสกรก็บอกว่า มินซอ fighting แล้วมินซอก็เลย
ตั้งกินคนเดียวให้หมด
แต่อร่อยทุกอย่างเลยขนมร้านเขาอร่อยกาแฟดีมากเป็นคนไม่ค่อยชอบกาแฟหวานแต่ว่าที่ร้านอ่ะคือเขาชงแล้วแม่คือชงเองทุกแก้ว
โยเกิร์ตแม่ก็ปั่นเอง
ทุกขวดโยเกิร์ตที่เอากลับมาด้วยนะซื้อกลับมาด้วยนะแต่แม่แพ็คน้ำแข็งแบบยังเป็นห่วงมาก
กลัวเสีย
เฮ้ย ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วก็
โอ้ย
เชื่อว่าอากาเซ่หลายคนก็น่าจะอยากจะมาตามรอยเนาะก็มาได้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะ
อยากมา
พูดภาษาเกาหลีได้นิดนึงเพื่อที่จะได้สื่อสารกับแม่ได้เพราะแม่เป็นคนคุยเก่งมากๆแต่ว่าแม่อาจจะไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่แต่ถ้าพูดเกาหลีได้คือแม่นี่คือ
ใช่
นั่งคุยได้นานเลยนะ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับช่องพัดกรด้วยกับรายการก็คนมันรักอ่ะ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษนะคะมาตามรอยหวังว่าทุกคนคงจะแฮปปี้กันดีโอเคไปละบ๊ายบาย